อันนี้เพิ่มไอ้นี่ให้ครับสถิติแมนยูอ่ะเป็นทีมที่เล่นบอลวางยาวอ่ะ อันดับ2ของลีกเลย เป็นในลักษณะ ลองนึกภาพดูนะ จะบูโน่กาเซ จะเป็น3เซนเตอร์หรือจะบาจิดีหรือเซนเนอร์ลัมเมนต์อ่ะมันจะเตะศาสตร์ขึ้นไป เตะข้ามอ่ะ จากแดน1อ่ะข้ามแดน2ไปเลยแล้วไปหย่อนลงแดน3เป้าอ่ะคือเชสโก้ ให้เชสโก้หม่งชงหม่งตั้งหรือถ้าเกิดสมมติชิงจังหวะไม่ได้แล้วหาวิธีเอาบอล2กลับมาให้ได้เนี่ยฟุตบอลของแมนยูมันจะเป็นลักษณะแบบนี้มันดูเป็นฟุตบอลวัดเหมือนกันนะเหมือนอารมณ์แบบวัดดวงอะ แมนยูมันต้องเล่นแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมัน control ไม่ได้ ไอเกมเจอซันเดอร์แลนด์อะที่สโมสรอะมันลงเป็นคลิปวิดีโอใช่ไหมที่มันต่อบอล19ครั้งอะพี่ปอ คนแม่งไปอำกันเต็มเลยโอ้โหมึงต่อบอลวนกลับหลังอย่างเดียวเลยนะไอ้เหี้ยวนอย่างเดียวเลยซึ่งมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะอะไรครับมันเข้าตรงกลางไม่ได้ใช่ไหมเข้าลำบากถูกป่ะ ด้านข้างเงี้ย วิงแบ็กก็ไม่มีความสามารถในการชนะ 1-1 ได้ทุกตาขนาดนั้นได้ทุกช็อตดาโล่เงี้ย เจอพวกมาดักแม่งวนรถกลับเลย ซึ่ง พอเข้ากลางได้มีกาเซมิโร่มาเชื่อมขนาดเป็นกาเซมิโร่นะแล้วถ่ายบอลออกข้างได้สุดท้าย โยนเข้ากลางมาแล้วเมาส์จบคมอ่ะ ลูกนั้นน่ะขนาดเป็นลักษณะแบบนี้นะ เอาตรงๆอ่ะเรายังรู้สึกแล้วว่าเออเว้ยพอ อย่างน้อยๆมันเริ่มต่อบอลมันเริ่มเข้าทำมันเริ่มเซต มันเริ่มมีการ control อ่ะแล้วเป็นรูปเป็นร่างขึ้นอ่ะมันก็เลยไม่แปลกว่าแมนยูทำไมต้องลงตลาดแล้วซื้อกองกลาง ที่เป็นสเปคตัว control อ่ะตัวตั้งบอลน่ะ เข้ามาช่วยทีมอ่ะไม่งั้นฟุตบอลมันก็จะเป็นแบบนี้ครับฟุตบอลมันจะเป็นเหมือนปัจจุบันเนี้ย ฟุตบอลมันจะไม่สามารถเข้ากลางคุมจังหวะฟุตบอลมันจะไม่ flow มันจะไม่เนี้ยบ ก่อนหน้านี้ที่เรามีอีริกเซนน่ะเรารู้สึกบอลมัน flow ใช่ไหมแต่อีริกเซนแก่แล้วใช่ไหม
อ่า
แล้วถ้าไม่เชื่อผมคุณลองหลับตาแล้วนึกดูสเปคกองกลางแมนยูอ่ะบรูโน่กาเซ เมนูเนี่ยเคลื่อนบอลไปข้างหน้าได้แต่มีแต่บอลสั้น บอลสวิตช์เปลี่ยนแกน ไปซ้ายไปขวาหรือบอลแนวลึกไม่มีเมนูได้แต่บอลสั้น ขยับเคลื่อนแล้วให้
มันเล่นฟุตซอลมาก่อนไง มันก็จะ เบสิก ฟุตซอลอะ
ใช่
คลึงจ่าย
ใช่พี่เมนูจะเป็นสเปคนั้นแต่เราอ่ะต้องการสเปคแบบพวกนึกภาพนะสเปค
สวิต
สตินเลอร์
อ๋อ Frenkie de Jong จบ
ใช่เดยอง เปรดี้
Pirlo
วอลตันอะไรแบบเนี้ย
อา
เอเลียสแอนเดอร์สันอะไรพวกนี้เราต้องการ
เอาแบบชัด ๆ อะ
ใช่เราต้องการซูบีเมนดี้
อา
กราเฟนแบกเนี่ยเราต้องการสเปคแบบเนี้ยซึ่งกลางแมนยูอ่ะมันมีแต่แบบเนี้ยอโมริมมันก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเล่นยาวเลยโยนยาวซึ่งข้อดีคืออะไรรู้ไหมข้อดีคือ มันแก้ press ได้ ถ้ามันโยนแม่นๆน่ะสมมติเขามา press หน้าบ้านใช่ไหมมันโยนอ่ะข้ามไปเลยอ่ะข้ามโซน press ไปเลยอ่ะแล้ววัดกันอ่ะมุมธง
หลังไลน์อะ วางหลังไลน์ไปลุ้นเอา
หลังลายใช่ไหมพี่นั่นแหละก็เนี่ยเป็น มันแต่ผม
ก็จริงๆก็ซื้อ Declan Rice แต่แรกก็จบแล้วไม่ต้องไปซื้อมาหลายตัวในอูกาเต้ไปซื้อเมาส์มันก็ Declan Rice เห็นไหม100 ล้านจบ
เราก็เราชอบทำให้มันชีวิตเราลำบาก
ชอบท้าทายไงชอบลองชอบลอง
เราชอบ เราชอบเราชอบ
อูกาเต้นี่ที่เราคุยกันถ้ามันดีจริงเปเชมจะยอมปล่อยอะ
มันเบียดไม่ได้เลยพี่กลางอ่ะใช่ไหมมันไม่รู้จะไปเบียดใครอ่ะถูกป่ะ
โอ้ มันจะไปเบียดใครสักคนยังมันทำอะไรไม่ได้เลยเห็นปะล่ะ
ไอ้ 3ตัวนั้นลงเลยอะวีตินยาเนเบส
เออ
ฟาเบียนลุยเนียนทุกตัว
ก็เป็นลุย
อันนี้ก็เสริมพี่ปอไปว่าปีนี้แมนยูเป็นทีมที่เล่นบอลยาวจริงๆแล้วผมก็รู้สึกว่า บอลของอาร์เนอร์ชาร์ลอตน่าจะไม่ได้ press สูงทุกจังหวะ เขาน่าจะรอดักครึ่งสนามนั่นแหละรอเล่นแบบ mid block แล้วดักแมนยูอ่ะก็อยู่ที่ว่าแมนยูถ้าเกิดเป็นฝ่ายเซตบอลน่ะ มันจะเข้ากลางออกข้างยังไง
อืม อ่ะ พี่ต้อง
อืม
คิดว่าการที่ไอซงเบเกอร์ไม่ลง ในเกมเจอแมนยูไนเต็ดและเป็นมาราชวิลลี่เนี่ย มีผลมากน้อยขนาดไหน
พี่ว่านิดเดียวไม่ต่างเพราะว่ามาราชวิลี่มันเป็นคนมั่นใจเหมือนกัน ดูอย่างมันเล่นน่ะ มันไม่ได้เป็นคนแล้วมันก็เป็นคนที่เล่น
มันเซฟจุดโทษมานี่ล่าสุดอ่ะเพิ่งเซฟจุดโทษมาเจอสเปนนี่ใช่ไหม
เออ ใช่คือพี่ว่ามันเป็นคนที่เล่นดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอะณตอนนี้เป็นโอกาสของเขาแล้วแหละพี่ว่าเรื่องประตูไม่น่ามีปัญหาปัญหาคือคู่เซนเตอร์ของลิเวอร์พูลอันนี้พูดตามตรงคือเราจะเห็นได้ว่า ในฤดูกาลนี้เนี่ยมันมีความสมกึกสมกักหลายจังหวะหลายครั้งมาก ไล่ตั้งแต่เกมแรกถ้าเราดูรายละเอียดจริงๆเกมเจอบอร์นมัธอะ จำได้ไหมลูกที่โดนยิงอะแล้วโคนาเต้ไปวิ่งบังลายไอ้ฟันไดอะแล้วโดนยิงอะ งงเหมือนกันว่ายืนคู่กันมานานแล้วนะ แต่มันมีความงงๆนิดนึง บวกกับพี่ว่าด้วยความที่วิงแบ็กมันเปลี่ยนอะ พี่ยืนยันว่าฟริมปงกับ มิลอสเกอร์เคสอะมันไม่ใช่ฟอร์มเดิมของต้นสังกัดเก่ามันเหมือนมีความรู้สึกว่ามันกำลังปรับตัวกับ วิธีการเล่นใหม่ของอาร์เน ชล็อตอยู่มันยังไม่ได้แบบ 100% ดังนั้นพี่ว่าแผงหลังมีปัญหาแต่กลางถ้าเอากลางอะลิเวอร์พูลดีกว่า ถ้าเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ในเรื่องของการสร้างสรรค์เกมด้วยการ คือบอลคู่นี้พี่ว่ามันไม่ได้เป็นกลางรับจ๋าๆถูกไหมเพราะว่ามันจะเป็นการ transition บอลเพื่อไปเล่นแดนบน ทีนี้มันอยู่ที่ว่าตอน transition ไปแล้วไอ้ตัวข้างบนน่ะมันจะทำได้แค่ไหน แต่แมนยูเนี่ย ถ้าเทียบแล้วเอาจริงๆเนี่ย ตัวจบมันยังไม่คมขนาดนั้นและพี่มองว่าถ้ามันจะชนะได้หรือถ้าจะไปจบตัวบนบอลต้องถึงเชสโก้แต่มีความรู้สึกว่าเกมนี้จะถึงเชสโก้ยาก จริงๆ เพราะว่ามันโดนตัดแน่นอนแล้วเวลาการตัดของลิเวอร์พูลมันคือการตัดและ transition เร็ว ก็เลยมองว่า อ่ะ <tsk> ยากเหมือนกัน แต่ถามว่าถ้าเราเอาแบบกลางๆแบบว่า พี่ว่าเชื่อว่ายันเสมอได้ เอาเทียบกับบัญญัติไตรยางศ์ว่า ความที่ลิเวอร์พูลยังไม่ดีที่สุด กับความที่แมนยูมันก็กลับมามั่นใจนิดนึง รวมกันเนี่ย มันจะกลายเป็นแบบเสมอแบบมีสกอร์ แบบปีที่แล้วเลย ที่ไปดูเห็นแบบแมนยูแม่งเล่นแบบเหมือนไม่ คือเล่นกับลิเวอร์พูลอ่ะ มันเหมือนมันเล่นแบบ เอาเป็นเอาตายอ่ะ กูใส่กูเน้น พี่ว่าเสมอแบบมีสกอร์คู่นี้
เอาว่ะออกเสมอว่ะ
เราคิดว่าเสมอกันใช่ไหม
เออ
ก็สำหรับผมผมว่าถ้ากาเวนแบชไม่ลง ก็ส่งผลนะแต่เขาก็มีเคอร์ติสโจน แม็กอลิสเตอร์โซบอสไลก็ยังได้อยู่
แม็กอลิสเตอร์นี่ผมคุยกับใครวะ จำไม่ได้ว่าคุยกับใครเขาบอกว่า
เราคุยหลายคนไง <laughs>
เออใช่เพราะว่าเราก็ไอ้นี่ไงแบบเราต้อง สืบเหมือนกันข้อมูลทางฝั่งเขาอะเหมือนอารมณ์ประมาณว่าแบบเขาจะกลับ delay ป่ะพี่ ที่แบบอุ่นเครื่องอาร์เจนตินาเหมือนมัน
กับทีมชาติใช่ไหม
delay หรืออะไรสักอย่างอะ
แต่มันเตะได้วันอาทิตย์แต่มันเตะวันอาทิตย์ไงถ้ามันวันเสาร์ก็ว่าไปอย่างนะแต่พอมันเตะวันอาทิตย์ไง
เรื่องของความฟิตไงเรื่องของแบบเดินทางด้วยอะไรแบบเนี้ย
อืม
พวกนี้แม่งดีอย่างหนึ่งคือแม่งนั่งเจ็ตส่วนตัวเนี่ยแหละ
แต่คิดว่า ใช่แต่กราฟอะแต่คิดว่ากราฟเป็นแบบสุดท้ายมันจะลงได้เว้ย อันนี้เดานะคิดว่าส่วนตัวมันจะลงได้
ได้
โดนเข็นเหรอเข็นลงเหรอหรือไง
ไม่คือที่อัปเดต
มันเจ็บไม่เยอะนี่
ใช่อัปเดตล่าสุดคือมันเจ็บ hamstring เล็กน้อย
มันไม่เยอะ
เล็กน้อย
อืม
ใช่มันเล็กน้อยไงเพราะว่าพอเจ็บปุ๊บอะมันเอาไรเดอร์ลงแทนเลยเกมเจอกับฟินแลนด์อะ มันเอาลงเลยแต่ว่าที่สำคัญอะการแบชก็สำคัญนะแต่ว่าคิดว่าที่สำคัญคือถ้าโกนาเต้ลงไม่ได้อันเนี้ยหนักกว่า
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นโกเมสกับฟานไดอะอันเนี้ยหนัก
น้าโจดิน้าโจ เอาแต่น้าโจอาจจะร่างทองนะน้าโจชอบมาร่างทองเกมใหญ่นะ
เออ เทพโจอ่ะเฮียอาจจะร่างทองก็ได้นะเว้ยพี่
เดี๋ยวครบปีหนึ่งก็จะมาเจอแมนซิตี้เจอแมนยูเจออาร์เซนอลนี่ลงมาดีเลย
ก็แต่โดยรวมผมก็ยังมองว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าแมนยูนะ
แต่ที่บอกตรงกลางดีกว่าพี่
ผมมองว่าแบบนั้นอะมองว่าเสมอเนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลชนะ2-1แล้วกัน
เอาแล้วเว้ยใส่เสื้อลิเวอร์พูลด้วยนะ
แน่นอนพี่ผมไปงานใส่เสื้อลิเวอร์พูลเลยอ่ะ
จริงปะเนี่ย
ผมจริงใส่เสื้อลิเวอร์พูลไปงานด้วยเอาเด